โอเคนักเขียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดหนึ่งครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายสุนทรพรหมเพศครับ ปัจจุบันเป็นข้าราชการครูครับ อยู่ที่โรงเรียนเขาพังไกลครับ อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับผมอ่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับได้รางวัล
ขอบคุณมากครับ
กวีนิพนธ์อ่าก่อนอื่นก่อนที่จะพูดถึงตัวตัวบทกวีที่ได้รางวัลอยากจะถามว่าอาจารย์ตีความ รางวัลแว่นฟ้าในเชิงวรรณกรรมว่าเป็นอย่างไรครับผม
ครับ ก็จากที่ติดตามรางวัลพานแว่นฟ้านะครับ ตั้งแต่ม หก ก็มองว่าเวทีนี้เป็นการแสดงออกทางมุมมองความคิดนะครับ ที่เรามีต่อการบ้านการเมือง ซึ่งการเมืองเนี่ยมันไม่ได้จำกัดในกรอบแคบๆนะครับ มันอยู่ในการใช้ชีวิตของเราด้วย จากจุดเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ก็คืออำนาจ อำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชน เราก็เริ่มปลูกฝังตั้งแต่เด็กนักเรียนในวัยเรียน อยากให้เขาเห็นในมุมมองของการเมืองที่มันอยู่ใกล้ตัวเขา ก็เลยมองว่าสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด กับเราที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับล้วนแล้วแต่เป็นการเมืองนะครับ ซึ่งเชื่อว่าสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่พานแว่นฟ้าต้องการครับ
ครับผมมาถึงบทกวีที่ได้รับรางวัลหนังสือในวงเล็บไม่ถึงราชการหนังสือราชการอันนี้บทกวีเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ครับ ครับตัวบทกวีนี้จริงๆนะครับ ก็คือเป็นบทกวีฉันทลักษณ์ครับ เป็นกลอนแปดธรรมดา แต่ว่าเขียนในรูปแบบของหนังสือราชการครับ ก็
ก็คือมาวาง format ไว้ว่าเป็นหนังสือใช่ไหมครับเริ่มต้นตั้งแต่ ที่อยู่ไลฟ์เลขที่อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือต้องเล่าก่อนว่าตัวเองนะครับบรรจุทำงานในโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กนะครับ ซึ่งในการดำเนินการทำเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้องดำเนินการด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็จะพานักเรียนเนี่ยไปแข่งขันบ่อย ก็เลยต้องทำหนังสือราชการตามแบบฟอร์ม ก็เลยได้ตัวหนังสือราชการตัวนี้ครับเป็นแรงบันดาลใจตามรูปแบบองค์ประกอบ แต่ว่าก็จะมีวางเงื่อนไขว่าในความเป็นหนังสือราชการเนี่ยก็จะยังไม่ถึงกับเป็นหนังสือราชการจริงๆนะก็ยังมีบางจุดที่ ยังไม่ใช่ตามรูปแบบจริงๆนะครับ นี่คือสิ่งแรกที่คิด แล้วก็ ส่วนในตัวเนื้อหาในประเด็นเนื้อหาเนี่ยคือมองในผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเลือกตั้งผู้มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครับเพราะมองว่าจุดเริ่มต้นอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าอำนาจมันเริ่มต้นมาจากประชาชน แต่ประชาชนคนที่อยากใช้อำนาจเนี่ยกลับไม่มีสิทธิ์ มันก็ทำให้ระบบการปกครองระบบประชาธิปไตยเรามันไม่สมบูรณ์ครับ ก็เลยอยากนำเสนอมุมนี้มาครับ
ได้ครับอาจารย์ครับอยากจะฝากคำแนะนำถึงคนที่จะประกวดส่งผลงานเข้าประกวดรางวัลพานแว่นฟ้าในปีต่อๆไปอะครับผมอาจารย์ให้คำแนะนำนิดนึงครับผม
ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวการเมืองเนี่ยอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ในบางมุมอาจจะเป็นมุมเล็กๆนะครับ ที่เรายังไม่ได้หยิบไม่ได้เขียนแต่มันสามารถนะครับส่งผลให้ไอ้หลายๆกลุ่มคนที่เขาไม่ได้รับโอกาสตรงนี้ได้รับโอกาสขึ้นมานะครับ มันก็สามารถทำให้เราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาได้ ไม่ต้องคิดอะไรเกินตัวไกลตัวครับ สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ สิ่งที่เราได้พบกับมาตัวเองอ่าได้ได้ทำขึ้นด้วยตัวเอง ได้เรียนรู้กับตัวเองนะครับมัน จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงและเข้าใจได้ง่ายที่สุดครับ
โอเคครับขอแสดงความยินดีครับนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ